สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง วันนี้กลับมาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล คือเก่านะครับ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับ มีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ อ่า เพิ่นสิเฮ็ดนะครับ ห้องนะครับ ไว้ถ้าให้ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่นะครับ มานั่งรอนะครับ รอเสื้อนะครับ หรือว่าอีกห้องหนึ่งก็เป็นนะครับ ขายเสื้อนะครับ ถือว่าเป็นออฟฟิศอีกออฟฟิศหนึ่งนะครับพี่น้อง ช่างเราก็เป็นพี่จำปีคือเก่านะครับ กับช่างด่วนนะครับ เป็นพี่จำปีคือเก่านะครับ แต่จะพาพี่น้องนะครับ ไปติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ทีมรถตู้เพิ่นบ่อยู่พี่น้องนะครับบ่อยู่ครับ คันอยู่ก็คือสิเห็นแล้วนะครับ ปกตินะครับยามมื้อเช้า วันนี้บ่อยู่เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปข้างในครับ นะครับ พาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งความคืบหน้านะครับ ทีมสร้างเฮ็ดหยังแหน่น้อมื้อนี้เนาะนะครับ พี่จำปีนะครับ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ สนใจสร้างบ้านนะครับ โทรสอบถามนะครับ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหก พี่น้องนะครับ สอบถามหรือติดต่อเรื่องนะครับ ที่สร้างบ้านนะครับ พี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่โรงรถเราเฮ็ดไว้ อย่างงามนะครับ แต่ก็ทุกอย่างแล้วมันก็ลงโตหมดแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอทุกอย่างแล้วหมดพู้นล่ะจั่งสิลงโตนะครับ ในนี้ก็ช่วงก่อสร้างอยู่ อิหยังก็บ่ทันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนต่างๆก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทีมงานเรา นี่ครับกำลัง อ่า เดินคานครับนะครับ กำลังทีมงานกำลังนะครับลงมือมัดลวดนี่ครับ พี่น้อง แต่ว่าห้องใหญ่แรงนะครับ นี่ครับห้องใหญ่ แต่ว่าโครงสร้างบ่ธรรมดาพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ คานก็อย่างใหญ่
นี่ก็เฮ็ดให้เสียได้เนาะ เดี๋ยวสักวันต้องลากของไก่มาให้ได้ของตัวเอง อืม หลายเกมปุ่ม ตะโกน
นี่แหละพี่น้องออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศเล็กๆนะครับ
โอ้โหได้แค่ ไหนไปตามเพจเลยกี่นะคะเอ้ย โอ้ยยังก็บ่มีให้น้องบ่อยาก
รอเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เทบ่พี่น้องนะครับรอเบิ่งว่าช่างเพิ่นสิมัดแล้วบ่ นะครับ
จะด่ามาแม่บ่
กำลังลงมือกันนะครับ
เฮ้ย ยังก็เผลอเว้ย พักข้าวเดียวก็ว่าลงเฮ็ดอันนั้นนี่เด้ลุกไปไว้
ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับทีมงานพี่จำปีพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ รอเบิ่งความคืบหน้า นะครับ แบบเฮาก็มาฮอดแล้ว นะครับ แบบพลาสติกนะครับ
น้องกุล แม่มี่บอกว่าแม่มี่จะซื้อเสื้อน้องอุ๋งอิงให้น้องกุลเป็นคนจ่ายนะ แม่บอกสองตัวเจ็ดร้อย
นี่ครับอันนี้ก็คือแบบพลาสติกพี่น้องนะครับที่ใส่ นะครับมันจะใส่คาน อ่า ในตอนนี้ครับพี่น้องถามมาหาหลายนะครับ ไปเฝ้าบ้านให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็คือป้าดากับลุงชัยพี่น้องนะครับ นะครับป้านะครับเพิ่นเฝ้าบ้านให้ ในช่วงนี้ก็มีทีมสร้างเฮาก็เฝ้าบ้านให้นำพี่น้องเฮ็ดงานไปนำ นะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ ก็รอเบิ่งบรรยากาศนะครับความคืบหน้า ก็ถือว่าเร็วครับเร็วงานเฮา นะครับแบบเดียว นะครับคันได้ทีมงานเข้ามาพี่น้องนะครับงานก็สิเดินเร็วนะครับ ในช่วง ก่อสร้างนะครับโครงสร้างก็สิงานเร็วเพราะว่าทีมงานหลาย นะครับช่วยกันนะครับ นี่แหละครับคันงานเราแล้วหมดพี่น้องนะครับงานแล้ว สมมุติว่าแล้วหมดเพิ่นก็สิลาดปูนนะครับลาดปูนนะครับ อืม ก็สิลาดปูนหมดแล้วพี่น้องรอเบิ่งนะครับเห็นแม่น้อยเพิ่นว่าอยู่ แล้วเฮ็ดห้องนี้แล้วก่อนนะครับ เฮ็ดออฟฟิศนะครับแล้วก่อนนะครับเรื่องลาดปูน ค่อยตามมาแล้ววะนะครับตามเบิ่ง ไปไสเลยนี่ <laughs> โอ้หมู่บ้านคนเบิ่งหลายเด้หมู่บ้านนี่ เออ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อืม ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ <laughs> ปูนครับลุงชัยป้าดานะครับเป็นคนเฝ้าบ้านให้ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ บ่ต้องจ้างรอปอภอมาเฝ้าดอกพี่น้องนะครับ มันบ่ขนาดนั้นนะครับมีคนเฝ้าหลายอยู่นะครับ นี่นะครับอาณาจักรนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้นะครับภายในปีสองปีสามปีนะครับ ถือว่า ผ่านมาเร็วพี่น้องนะครับถือว่า อลังการแฮงนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี นะครับ support หลายนะครับ ความฮักความแพงนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ยังคอยมีตลอดเลยมาพี่น้องนะครับ ทีมสร้างเฮากับมาอ่า อัปเดตหรือว่านะครับความเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับ นะครับพยายามอัปเดตให้ได้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ในช่วงก่อสก่อสร้างพี่น้องนะครับก็สิ อ่าบ้านก็สินะครับ บ่เรียบร้อยแน่นะครับ ก็ตอนแล้วพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิปรับหน้าดินเคลียร์พื้นที่ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ รอเบิ่งความสวยงามได้พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนาย ชาแนล นำเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับมีหยัง คืบหน้านะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ